วันนี้จะพาทุกคนมาสังเกตรากทุเรียนแล้วก็ ต้นไม้ที่ทุกต้นที่ตัดในสวน แต่จะยกตัวอย่างมาเป็นต้นอะโวคาโดมีอยู่ต้นเดียว ก่อนที่จะตัดลังเลเหมือนกันว่าจะตัดดีไหมมันมีแค่ต้นเดียว แต่ทั้งหมดที่พูดมาก็คือเราลองทำไปแต่ผลลัพธ์จากการตัดนะคะ กิ่งของเขาจะโตไวและยอดของเขาก็แตกออกมา ได้สวยมาก คือเขาไม่ได้ล้างช่วงเราตัดมันจะเป็นช่วงฤดูฝน อันนี้เป็นการทดลองแต่ลองไป ลองมาเรียนรู้ศึกษาไปเกี่ยวกับการทำเกษตร ผลลัพธ์มันออกมาได้เห็นภาพชัดว่าการปลูกต้นไม้มันจำเป็นต้องตัดเพื่อไม่ให้มันสูง เพื่อให้มันแตกออกมาใหม่ แล้วก็ มันจะเป็นทรงพุ่มได้ดีเนาะค่ะทุกคน ไอ้ต้นอะโวคาโดเนี่ยปลูกมาสามปี แล้วก็จะมีต้นที่ปลูกพร้อมกัน แต่มันคนละพันธุ์ มันคนละอย่างนะคะ ต้นไม้แต่ละต้นมันจะโตไว บางต้นมันก็โตช้า มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ บางสายพันธุ์มันก็ปลูกยาก อย่างเช่นยกตัวอย่างมาสัก สักต้นที่เราปลูกพร้อมกันนะคะ ก็จะพาให้ทุกคนมาดูตรงนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนที่ปลูกใกล้ๆติดกันตรงนี้ปลูกไว้สองต้นปลูกมิดเหมือนกัน แต่ต้นนี้ยังไม่ได้ทาบกิ่งไม่ได้ทาบ รากของมันยังไม่ได้เสริมราก คือจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ และอีกต้นนี้เป็นการเสริมรากเพื่อให้หนึ่งมันมันมีต้นมันมีสองรากมันจะได้กินอาหาร ได้ดีกว่า ก็เลยลองเสริมดูนะคะ เสริมรากแล้วก็ ทาบยอดใหม่ก็คือซื้อ ทุเรียนพันธุ์ดีมาปลูกทาบมันก็ติด แต่ปีที่แล้วทำไปต้นหนึ่ง นะ อันนี้ไม่ใช่ปีที่แล้วเมื่อสองปีที่แล้ว อันนี้ก็คือสองราก มันก็เริ่มโต มันก็เริ่มเห็นความสวยความแตกต่างที่เราได้ทำมัน เพราะฉะนั้นในการทำเราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลไหม แต่พอทำมาสักพักหนึ่ง สิ่งที่ได้มันก็เริ่มเริ่มจะปรากฏชัดขึ้นมาว่า เอ้ย มันสำเร็จนะ มันได้ผลนะ ทุเรียนเราทำสองรากก็ได้อยู่นะคะ เพราะนั้นถ้าช่วงหน้าฝนเราก็ต้องรื้อมันออกซะหน่อย อย่าให้โคนมัน มีอะไรมาทับถม เพราะว่า มันจะทำให้รากเน่าโคนละเน่านะคะ ทุเรียนต้นนี้ทำมาก็สองปี สองสามปี ปีนี้เข้าปีที่สาม อันนี้ก็คือการเปลี่ยนยอดแผลมันยังไม่หายดีเนาะ แผลจากการเปลี่ยนยอดก็คือซื้อทุเรียนพันธุ์ดีมา มาทาบแล้วก็ ตัดยอดดั้งเดิมออก แล้วก็ยอดพันธุ์ดีก็จะมาติด มันก็จะค่อยๆโตขึ้น ค่อยๆสูงขึ้น ปีนี้เริ่มสูงแล้วค่ะทุกคน นี่แหละคือการทำเกษตรจาก ประสบการณ์นะคะ ทุกคนไม่ได้ใช้ วิธีการจากทฤษฎี แต่เราใช้ประสบการณ์ในการทำเกษตร อย่างเช่นยกตัวอย่างที่เราให้เห็นว่าการตัดแต่งกิ่งต้นไม้แต่ละต้น โดยเฉพาะวันนี้ก็ให้ดูไปก็จะเป็นต้นอะโวคาโดที่มันได้ผลลัพธ์ ยิ่งโตก็ยิ่งสวย ยิ่งตัดแล้วมันก็ยิ่งแบบเราเห็นทุกวันมันแตกยอดแขนงออก